เหมือนเราฝึกอานาปาเนี่ย มันจะทุกข์ อย่างน้อยนึงแหละ แน่นหน้าอกร้อน สองข้างหลังเนี่ยจะเหมือนกับมีอะไรยืดเป็นแผ่นไม่มีใครพูดหรอก อีกอย่างหนึ่งจะหัวตึงๆคิดอะไรไม่ออก ยิ่งตึงมากยิ่งแน่นมากหัวตึงๆเนี่ยยิ่งคิดอะไรไม่ได้เลย นี่ นะ ไม่มีใครพูด นะ วันนี้ก็มีใครพูดถึงเรื่องของความคิดไม่รู้ ว่าความคิดเนี่ยเขาห้ามไม่ได้ หลวงตาบอกว่าไม่ได้ไปห้าม ไม่ใช่ว่าบอกให้หยุดคิดฝึกให้หยุดคิดไม่ใช่ไปห้ามคิดความคิดไม่ใช่ไปหยุดคิดเพื่อจะหยุดคิดนะ คือให้เราฝึกอานาปาไป เข้าใจไหม ฝึกอานาปาไป พอฝึกไปอ่ะมันจะเริ่มตึงๆหัวน่าจะชาๆบางทีเนี่ยมันมีเข็มมีมดกัดเงี้ย นะ บางทีหูเนี่ยจะอื้อไม่ได้ยินเสียงเลย แค่ดูลมเฉยๆทำไมมันมีอิทธิพลขนาดนั้น พอตึงหัวเป๊ะหลวงตาก็5 ปีที่ไปอยู่ในป่าคือไปทวนเรื่องนี้แหละเรื่องอนุโลมปฏิโลม มันเกิดเพราะสาเหตุอะไรเราต้องไปสังเกตรายละเอียดของตัวเอง หลวงตาก็เลยรู้ว่าการมีกำลัง คือลมหายใจเนี่ยเป็นกำลังของสมถะคือฌาน เห็นไหม มันจะเริ่มแผ่ขยายไปเรียกว่าสภาวะมันจะขยายไปทั่วตัวเรา เห็นไหม เหมือนสมัยก่อนหลวงตาเนี่ยนั่งไม่เกิน20 นาทีมันก็จะตายแล้วปวดขา เข้าใจไหมแต่ถ้าตอนนี้มันนั่งได้ตลอดก็ได้ เพราะมันมีกำลังที่แผ่ซ่านออกไป เหมือนเรามียาชาส่วนตัว เราไม่ค่อยมีความรู้สึกเวทนา เห็นไหม มันจะผิดแปลกจาก ตอนเรายังเป็นฆราวาสตอนเรายังฝึกอยู่เห็นไหม